ที่กินข้าว ที่กินกาแฟ โอเค นี้เดี๋ยว เติมน้ำมันศูนย์กิโลแรกที่ บางจากมอกรุงเทพ เดี๋ยวจะเติมแก๊สโซฮอล์เก้าห้านะครับ อืมไหนดูสิเก้าห้าเต็มถังครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มต้นทริปนี้ด้วยการเติมน้ำมัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเต็มถัง อันนี้ถือว่าไม่นับนะ ถือว่า ยกผลประโยชน์ให้จำเลย เดี๋ยวผมลบทริปก่อนนะ โอเค ลบทริป โอเค พร้อมไหมครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปกันเลย น้ำมันเหลือกี่ขีดอะ เติมแล้วเหรอ ตอนนี้เราก็แวะปั๊มก่อนถึงที่หมายนะครับอ่างเก็บน้ำ เติมไปหนึ่งร้อยหกสิบบาท ตอนขามาเราเติมไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วิ่งไปหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกิโลความเร็วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ อืม หนึ่งร้อยสิบเอ็ดกิโล ตอนนี้เราก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่อ่างเก็บ
โอเค ตอนนี้เราก็ออกจากปั๊มมาได้ไม่ไกลนะครับ หน้าแดงของเราก็ส่งซิกแล้วว่า ถนนข้างหน้าเนี่ยต้องสวยแน่ๆ เดี๋ยวให้เราขับไปทีละคันเพื่อจะถ่ายรูปนะครับ ไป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 ถ่ายรูปกันครับ ขับมาเรื่อยๆเราก็จะเจอกับวิวภูเขาสองข้างทางนะครับ เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า เราใกล้จะถึงอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กกันแล้ว ต้องบอกเลยว่าวิวอลังการมากๆครับ จากที่เราขับมาจากกรุงเทพก็ไม่ได้ไกลมาก นิดหน่อยเราได้เจอวิวแบบนี้ผมคิดว่าคุ้มค่าจริงๆครับ
ขับรถมาเรื่อยๆก็จะมีคนที่เขากางเต็นท์แล้วก็ ตกปลาค่อนข้างเยอะนะครับหลายๆคนเลยแหละ เดี๋ยวสักวันข้างหน้าเดี๋ยวผมกะว่าจะพามาตกปลาดู โอ้ดูซ้ายครับซ้ายมือสวยมาก เออน้ำมันเยอะดีจริงๆเลย <laughs> สรุปมันเยอะหรือมันน้อยวะเนี่ย อย่างว่าอ่างเก็บน้ำเนาะมันก็ต้องเยอะอยู่แล้วล่ะเออ แค่อนข้างที่จะเป็นครั้งแรกใน ครั้งแรกเลยผมไม่ค่อยได้พูดหน้ากล้องผมค่อนข้างที่จะเขินเหมือนกันนะ ขนาดอยู่คนเดียวยังเขินเลยพูดอยู่กับกล้อง <laughs> เออ แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอตามล่าหาเพื่อนก่อนครับ เออ X-A D V รถที่ขับมาเป็นยังไงเหรอ ผมว่าเป็นรถที่ดีเลยนะขับนุ่มมากเลยเมื่อกี้เจอทางที่เป็น ทางดินนะครับ ก็มีดิ้นบ้างแต่ก็ถือว่าโอเคปัญหาอย่างเดียวที่ผมมีคือตอนนี้เรื่องของความสูงมากกว่า คือไอตอนที่เราขับเดินหน้าหรืออะไรพวกนี้ก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันจะมาเจอปัญหาตอนที่ เข็นถอยหลังมากกว่าครับ อืมแต่บรรยากาศดีมาก โอเคโอเคครับเจอเพื่อนแล้ว
รถพังเลย
เตรียมเติมดีเซล
โอเค ตอนนี้เราถึงอ่างเก็บน้ำ
มวกเหล็ก
มวกเหล็กนะโอเคครับผม ก็แวะกินกาแฟกินอะไรกันเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปที่ เราจะไปไหนกันต่อนะ
ไปลองลองดูน็อต
เราจะไปไหนกันต่อ อ่าลองพูดหน่อยครับคนกินข้าวยังไงครับ เราจะไปไหนกันต่อครับ อะไรนะเขื่อนเขื่อนป่าสักที่เราจะไปต่อ เดี๋ยวจะรอดูว่าวันนี้เราจะติดน้ำท่วมกันไหม อยากเจอน้ำเหมือนกันเพราะเรา ร้อน โอเคเดี๋ยวเราหาข้าวกินกันก่อน
นี่ครบแล้วสามอันถ่ายรวมกันดิ หาเสียงสส อืม ช้อน
หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จ พวกผมก็ได้คิดกันว่าจะไปกันที่ใต้สะพานทางรถไฟเขื่อนป่าสัก ตอนนี้ก็อยากให้เพื่อนๆชมวิวบริเวณนี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเราเดินทางกันต่อครับ
ท่วมเต็มจุดเลย คือแบบน้ำท่วมสุดเลยอ่ะ อ่า
พักก่อนก็ได้ร้อน
เละเทะเลยนี่หว่า
น้ำเต็มเลยว่ะทรง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
adventure ไปลุยหน่อยดิ
ว้าวน้ำเต็ม น้ำเต็มเหยียดเลย หาอะไรกันครับ
ตกปลา
อืม
มันหยุด
โอ้โห ทางที่เราเคยมานะ น้ำบานเลย เข้าไปใต้ทางรถไฟไม่ได้
ไปใต้ไม่ได้เลยน้ำแห้งเยอะ
อืม สุดเลย โอ้ตรงนี้น่ากางเต็นท์อยู่หายพี่ <laughs> เป็นเกาะเลย โอเค วันนี้คงพอแต่แค่นี้ เดี๋ยวจอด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 เอ่อในร่มก่อนแล้วกัน
เออพักพักก่อน
อืมพักก่อน
เที่ยวก่อนดีกว่า
จุดหมายที่สองของเราตอนนี้น้ำก็ท่วมเต็มไปหมดเลยครับ เราไม่สามารถที่จะเดินหรือขับรถไปตรงที่ใต้สะพานทางรถไฟได้ เราได้คุยกับเพื่อนๆแล้วก็สมาชิกทุกคนแล้วว่าเดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพกันเลย ถ้ายังไงพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
โอเค วิ่งไปสามร้อยยี่สิบเก้า สามร้อยสามสิบ เติมน้ำมันไปอีกสองร้อยหกสิบบาท โอเคครับ